กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ ผมวันอยู่บำรุงนะครับต้องขอขอบคุณทางเจ้าภาพน้องอั๋นโอกิ ที่ให้โอกาสให้เกียรติสสสตกหนึ่งคน
เออ
ขอปรบมือหน่อยครับปรบมือนิดนึงครับ
คุณอั๋นบอกว่าสอบไม่ตกอันดับหนึ่งในดวงใจตลอดกาลครับ
การเมือง ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้ได้มาร่วมงานได้มากล่าวอวยพรน้องอั๋นวันเกิดน้องอั๋นบนเวทีขออวยพรให้น้องอั๋นนะครับและครอบครัวตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไป
หาผู้ชาย สุดยอด เมื่อคืนฝันที่หน้าตกฝันฝันหน้าลมผู้ชายหน้า ตกใจตื่นมาที่ แน่ อาเสียเลยจ้า คนจริงใจอยู่ไหนส่งเสียงหน่อยจ้า โยกไปคนจริงใจจ๋า อยากเจอคนจริงใจอยากมีมันครั้งนี้อยากเจอคนดีๆ
ขอให้พี่อั๋นมีความสุข ตัวจริงหน้าเด็กหน้าหล่อหน้าขาวโอป้ามากก็ขอให้ ไม่แก่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแรงตัวน้อยลงนะคะขอให้ลูกสาวโตขึ้นเจอแต่คนดีๆ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้กิจการงานร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้รวย ทุกคนค่ะ
อ่ะ ให้สุดที่รักอวยพรให้คุณ น้องอั๋นด้วย คุณฮัน
ครับ Happy Birthday นะครับมีความสุขมากๆขอให้เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะ แล้วก็ขอทุกคนส่งเสียงให้เจ้าภาพเจ้าของวันเกิดวันนี้หน่อยแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณคุณฮันนะท่านต่อไปครับ
It is your birthday and today is about you and it's going to be a great, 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 great rest of the year after this night. Hopefully, this goes the best birthday ever! Yeah!
ครับก็ขอให้น้องอั๋นปีนี้ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้รวยเป็นพันๆล้านอย่างที่คุยกันไว้นะครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ
วันเกิดก็ขอให้น้องชายผมเนี่ย ทำงาน ดีเจริญยิ่งขึ้นไป รักครับ
ขอบคุณพี่หมูเจริญครับ ต้องกราบเรียนเชิญสสในดวงใจพี่น้องบางบอนตลอดกาลพี่วันอยู่บำรุงครับ
กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ ให้มาเป็นประธานกล่าวอวยพรวันเกิดน้องอั๋นโอกิและครอบครัวในวันนี้ เมื่อกี้ผมก็กล่าวไปแล้วรอบหนึ่ง จะไม่รบกวนเวลาท่านทั้งหลายให้มากไปกว่านี้ ดีใจแทนอั๋นนะ ที่อั๋นมีคนรักเพื่อนพ้องน้องพี่รัก ให้เกียรติอั๋น แต่อยากจะถามจริงๆว่าตกลงอยู่วงการไหนเนี่ย วงการบันเทิงก็มีวงการนี้ก็มีน้องจียอนก็มามึงอยู่วงการไหนกันแน่ ก็ขออวยพรให้น้องอั๋นนะครับและครอบครัวนะครับ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ เฮงเฮงปังปังรวยรวยไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปสุขสันต์วันเกิดครับอั๋นโอกิครับผม
สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมี กลางคืน ทำสิ่งใดจงรุ่งร่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อันดับแรกนะ วันนี้แม่เป็นเจ้าภาพนะ ในฐานะที่แม่เป็นเจ้าภาพ แม่ต้องกล่าวขอบคุณแขกที่มาร่วมงาน
ค่ะ
โดยเป็นเพลงนะแม่นะ
โอ้
แม่เตรียมตัว แม่พนมมือขึ้นแม่ ขอบคุณนะแม่นะ ขอบคุณแขกที่มางานนะแม่นะ
ค่ะขอบคุณแขก
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ยินดีกับพี่อันด้วยนะคะที่จะได้ลูกเพิ่ม
รักทุกวัน เขาเป็นคนที่ใจเย็นมาก เขาเป็นคนที่ใจเย็นมาก ไม่เคยโกรธกับอะไร เขาเป็นคนฟังธรรมะธรรมโมตลอด แต่เราเป็นพวกแบบพลังบวกไงพี่ บวกอย่างเดียวอ่ะ บวกเลย บวก บวก คำว่าบวกนี่ไม่ได้คิดบวกนะ บวกกับผัวทุกวัน แต่กับคนอื่นอ่ะดีมาก กับคนอื่นก็ดีมาก แต่ว่าผัวกับมาทะเลาะกับผัวทุกวันค่ะพี่ แต่จริงๆรักเขาทุกวันพี่รักเขาทุกวัน วันนี้ นะพี่นะ เซอร์ไพรส์เขาด้วยดอกกุหลาบเอกวาดอร์สีน้ำเงิน 365 ดอก ทำไมคะ รักเขาทุกวันค่ะ น่ารักอ่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนใน TikTok นะคะ ทุกแพลตฟอร์มนะคะ ที่สนับสนุนหนูแล้วก็อั๋นโอกินะคะพี่ หนูจะเป็นเมียที่สนับสนุนให้อั๋นโอกิเปย์แม่งทุกคนเลย พี่เอามาให้กำลังใจผัวหนูแค่นี้หนูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่ไปฟังเพลงต่อ ฟังเพลงต่อขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ของแท้ไม่ต้องของจริงเลย ของแท้มาของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้มาคุณของจริงคุณของแท้มึงต้องโดนส่งตีนแน่ๆคุณผิดแท้คุณผิดแน่มึงโดนตีนถีบหนักเลยแท้ของแท้มึงก็ดูไว้คุณของแท้ของจริงดูไว้ ของจริงไหมแต่มึงก็ดูทั่วคุณจะผิดนะมึงจะมาทั่วของแท้แท้มาของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้มาของแท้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 แท้มาแกนี่นะของแท้แท้มา รางวัลของแท้ไหล